ผมโจครับ วิทยาเทเสาตอนอยู่ม หก ผมเป็นหัวหน้าห้องครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับเพราะว่ามันยังไม่ได้เลือกใหม่เป็นเลือกไปตอนก็ ครับครับ เออเออก็ดีใจครับที่เพื่อนเป็นฝั่งเป็นฝา ก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะมันจะได้ผัวไหมชาตินี้ แต่ก็ก็ก็ได้ก็ได้จนได้นะครับ ก็ไม่คิดว่ามันจะได้
มันจะได้หัวเป็นตัวเป็นตน
เออ ได้ดีด้วยได้ดีด้วยครับ ได้ดีก็
แหมถ้าดีเขาคงไม่แต่ง
เออ จะคดีครับ ก็ดีใจครับ
อ๋อเพื่อนเพื่อนขอโทษ
ก็ฝากพี่โอมดูแลพี่หน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นคนที่ค่อนข้าง เอาแต่ใจขี้งอนงองแง
ซื้อกล้วยให้มันกินด้วย
ทำกับข้าวไม่เป็นอะไรที่ไม่ดีจะอยู่กับพี่หมด แต่ว่า
และสิ่งสำคัญที่สุด
แต่สิ่งสำคัญที่มันดีมากก็คือมันเป็นเพื่อนที่ดี เป็นภรรยาที่ดีได้ครับ ก็ฝากเท่านี้แหละครับ
ซื้อกล้วยให้มันกิน
อย่าอย่าลืมพี่โอมนะครับ ถ้ามันงอนซื้อกล้วยให้มัน แล้วมันจะหายงอนครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย